คนไทยคนแรกรับรางวัล Best Asia Celebrity พร้อมโชว์เวที MTV VMAJ 2023 ไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี ศิลปินนักแสดงชื่อดังและ CEO แห่งบริษัท Cloud 9 Entertainment เป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับรางวัล Best Asia Celebrity จากงานประกาศรางวัล The MTV Video Music Award Japan 2023 MTV VMAJ 2023 ที่เมืองโยโกฮาม่า ประเทศญี่ปุ่น โดยมีกลัฟคณาวุฒิไตรพิพัฒนพงษ์เพื่อนซีจากสถาบันเดียวกันโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย OSK 134 มาร่วมแสดงความยินดีและมอบรางวัลให้เองกับมือ ซึ่งไบร์ทได้กล่าวขอบคุณสำหรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ซึ่งเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับ พร้อมกันนี้เขาได้ขอบคุณทีมงานขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนและขอบคุณทุกคนที่มาในงานวันนี้ด้วย ระหว่างการประกาศผลรางวัลไบร์ทยังมีโชว์พิเศษกับเพลง Who Am I ด้วยลุค Time จากซีรีส์ F4 Thailand ที่เขารับบทนำ ในงานนี้นอกจากหนุ่มๆจากบ้านเราแล้วก็ยังมีพระเอกสุดฮอตของเกาหลี อย่าง ชาอึนอู เกิร์ลกรุ๊ป บอยกรุ๊ปของประเทศญี่ปุ่นขึ้นแสดงบนเวทีประกาศรางวัลด้วยเช่นกัน การเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นของไบร์ทครั้งนี้ นอกจากเพื่อรับรางวัล พร้อมโชว์ดนตรีในงานประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่แล้วเขายังนำสินค้าคอลเลกชันพิเศษจากแบรนด์ Astro Stuff ของตัวเองไปเปิด pop-up store เป็นครั้งแรกจำหน่ายให้กับแฟนๆชาวญี่ปุ่นได้อุดหนุนกัน